ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับทักทาย FC แฟนคลับนะฮะ ตอนนี้ เรากำลังไลฟ์สดนะครับ จากศูนย์ข่าว นสพ.สุรจอข่าวเด็ดออนไลน์ศูนย์ข่าวภาคใต้นะฮะในนามผมบก.พรชัย สังดวงยางนะครับ วันนี้ก็มาไลฟ์สดทักทายกัน หลังจาก เสร็จภารกิจนะฮะ ก็ มา ประชาสัมพันธ์ข่าวสาร ในท้องถิ่นบ้านเรากันนะครับ ว่า มีกิจกรรมตรงไหนกันบ้าง นะครับ นะฮะเดี๋ยวก็จะ ประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับงานบุญกันเสียก่อนนะครับ ขอเชิญร่วมงานเข้าอยู่ปริวาสกรรมนะครับ ปฏิบัติธรรมคณะ สงฆ์อำเภอพระแสง นะ แล้วก็ นอกจากนั้นก็ยังบวช เนกขมมสินจารินีนะฮะ ก็เริ่มวันที่ 15 ถึงวันที่ 24 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2568 นะครับหน้าวัดคีรีราชพัฒนาราม บ้านหน้าเขาหมู่ที่ 12 ตำบลบางสวรรค์อำเภอพระแสงจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ แล้วก็โดยเฉพาะวันที่ 23 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2568 ซึ่งเป็นวัน สำคัญ ในงานบุญครั้งนี้กันด้วยนะฮะขอเชิญร่วมทอดผ้าป่าสามัคคี นะฮะ ช่วงกลางคืนก็จะมีการสวดนพเคราะห์เริ่มพิธี 18 นาฬิกาเป็นต้นไปกันนะครับ นะเพราะฉะนั้นก็ ขอเชิญ นักบุญนะไปร่วมบุญกัน ในวันที่ 23 ทอดผ้าป่าสามัคคี นะครับ โดยพระอธิการกฤษกรกิติปัญโยนะครับ ท่านเป็นเจ้าอาวาส วัด คีรีราชพัฒนาราม นะครับ แล้วก็ต่ออีกเคสหนึ่งนะฮะ รักนี้ที่อำเภอเคียนซา happy วันวาเลนไทน์ Day นะครับ วันที่ 14 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2568 นะครับ ขอเชิญคู่รักจดทะเบียนสมรสนะฮะ ในวันแห่งความรักณที่ว่าการอำเภอเคียนซา ในเวลาราชการนะครับเวลา 8:30 น.ถึง 16:30 น.นะครับ พร้อมรับของที่ระลึกพิเศษอีกมากมายโดย นายสันติบุญรอดในอำเภอเคียนซากันด้วยนะฮะ เพราะฉะนั้นใครที่จะ พร้อม จดทะเบียนสมรส ก็ขอเชิญนะครับ ในวันที่ 14 กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์นี้นะครับ เดี๋ยวเรา ทาง ทีมข่าวนสพ.สุรัตน์จอกเด็กก็จะไปเก็บภาพบรรยากาศในวัน แห่งความรัก 14 กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์กันด้วยนะครับ แล้วก็ส่วน เข้าปริวาสกรรมปฏิบัติธรรมคณะสงฆ์อำเภอพระแสงก็ผมจะเดินทางไป วันที่ 18 นะครับ เพราะว่าวันทอดผ้าป่า ติด คิวอยู่แล้ว วันที่ 23 รู้สึกว่าจะอยู่แถว บ้านห้วยแห้งนะครับ ที่วัดห้วยแห้งหมู่ที่ 11 นะครับผู้ใหญ่ประไพฝันชุมนะครับ เดี๋ยวจะไปถ่ายทำอยู่ที่สำนักสงฆ์บ้านห้วยแห้งกันนะครับ ส่วน วัดคีรีราชพัฒนาก็จะเดินทางไปวันที่ 18 เช้าๆเป็นพิธีตักบาตรอะไรต่างๆนะฮะเดี๋ยวก็จะไปเก็บภาพบรรยากาศให้ FC ได้ดูกัน นะฮะทางช่องบก.พรชัยสังดวงยางชาแนลหรือว่าทางเพจ บก.พรชัยสังดวงยางชาแนลหรือว่าเว็บไซต์แล้วก็จะเป็น ศูนย์ข่าวภาคใต้แล้วก็ส่วนกลางดูพร้อมๆกันทั่วโลกทั่วประเทศกันเลยทีเดียวนะครับก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ ก็เรามาประชาสัมพันธ์โดยประมาณนี้นะฮะ ถือว่าไลฟ์สด ทักทาย FC กันนะครับในช่วงบรรยากาศที่ ว่างๆนะฮะ หลังจากเสร็จภารกิจแล้วก็ มา ไลฟ์สด ทักทาย FC แฟนคลับกันนะฮะที่ กดติดตาม ให้กำลังใจกับเราทีมงานนสพ.สุรัตน์เจาะข่าวเด็ดศูนย์ข่าวภาคใต้กันนะครับ นะฮะ วันนี้ก็ พอประมาณนี้นะครับสวัสดี